สวัสดีครับ รีวิว test ส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นกำคอสไลด์ หกสิบห้า เซนนะครับ งานลายไม้ แบบนี้ครับ test ส่งลูกค้าจากบางพลี <coughs> ปาก ปากพลีนะครับ นครนายก ยาง ดีมากเลยนะครับ ยางต้องเท่ากันแบบนี้นะครับ <coughs> ส่วนว่าผมจะสลัดปลายปืนนะครับ ผมยิงแล้วผมชอบสลัดปลายปืนนะ ลูกมันเลย ออกขวานะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองดูกันใหม่ครับ ก่อนส่งผมจะเทส ตั้งยาง ให้ลูกค้า ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> อ่ะมาครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากปากพลี จังหวัดนครนายกด้วยนะครับตัวนี้เป็นกำคอ สไลด์ หกสิบห้า เซนนะครับ แบบนี้ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางขอบคุณมากครับ